สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ชนาธิป สรงกระสินทร์ลงเล่นเกมเจลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาลนี้ และก็สามารถทำ1แอสซิสต์ช่วยให้กับทีมซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างชิมิสึ เอส พัลส์ไปด้วยสกอร์ถึง 5-2 ซึ่งในเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วชนาธิปก็เกือบจะทำประตูแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้ด้วยแต่ว่าเขาดันโชคไม่ดีที่ทางผู้ตัดสินมองจังหวะการทำประตูของเขาเป็นลูกล้ำหน้า ซึ่งหลังจากผลงานของชนาธิปและก็ทีมซัปโปโรในแมตช์นี้แฟนฟุตบอลที่นั่นเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่าประตูของชนามันสวยเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นลูกล้ำหน้าส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผมได้กลับไปดูไฮไลท์ของเกมนี้ทาง DAZN และประตูของชนามันก็ไม่ได้ล้ำหน้าเลยนะ ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าประตูที่ 5 ของซัปโปโรนั้นสมาธิของกองหลังชิมิสึมาจับจ้องกันที่ชนากันหมดเลย เช่นเดียวกับท่านต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่าลูกที่ 5 เนี่ยชนาผ่านบอลหลังจากที่ดึงตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาได้ถึง 4 คนส่วนท่านถัดมาก็ได้มากล่าวว่าผมคิดว่ามันมีหลายๆทีมในเจลีกเลยนะที่ต้องการนักเตะแบบชนาธิปส่วนท่านต่อมาได้มาคอมเมนต์ว่าการเลี้ยงบอลของชนามันน่าทึ่งและการยิงประตูของโลเปสก็น่าอัศจรรย์ด้วยเช่นกันในขณะที่ท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวว่าในปีนี้โลเปส มูซาชิ เจ และก็ชนาคือพลังการทำลายล้างที่โดดเด่นส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าเราควรเรียกตัวรุก3ตัวนี้ว่าอะไรกันดีเรียกว่าแม็กดีไหม M เท่ากับมูซาชิ A เท่ากับแอนเดอร์สันโลเปสและ C เท่ากับชนาและเมื่อเจโบลงมาแทนก็เปลี่ยนเป็น JAC ได้ไหมส่วนท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าหากเป็นทีมที่มีลูกัสและก็ชนาทำเกมอยู่ร่วมกันแบบนี้มันก็จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าผมอยากให้ลูกัสเฟอร์นันเดสและก็ชนาธิปสามารถทำประตูได้ด้วยส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าแอนเดอร์สันโลเปสขึ้นนำเป็นดาวซันโวด้วย 4 ประตูตามมาด้วยมูซาชิที่ก็ทำไปได้ 3 ประตูแล้วส่วนชนาธิปเองก็ติดอันดับการแอสซิสต์จากการจ่าย 2 ประตูมันเป็นความภาคภูมิใจของซัปโปโรมาที่ท่านต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ว่ามันเป็นเกมที่ดีที่ได้ดูเราทำได้ถึง 5 ประตูเลยโลเปสและมูซาชินั้นเจ๋งชนะก็ยอดเยี่ยมด้วยมันได้แสดงให้ผมได้เห็นถึงความฝันที่ต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วส่วนท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเสียดายว่าถ้าลูกยิงของชนะไม่ล้ำหน้าเราก็จะชนะที่6-2 ไปแล้ว ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผมได้ดูเกมระหว่างซัปโปโรกับชิมิสึตัวขับเคลื่อนเกมรุกของซัปโปโรช่างน่าอัศจรรย์มูซาชิและโลเปสมีขาที่ว่องไวส่วนชนาธิปก็มีการเลี้ยงบอลที่น่าทึ่งส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าแอนเดอร์สันโลเปสนั้นคือเพชฌฆาตผมได้เห็นคนยิง4ประตูใน1เกมเป็นครั้งแรกในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยแต่อย่างไรก็ตามการแอสซิสต์ของชนาก็สุดยอดส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงใน3มิดฟิลด์หรือไม่เมื่อโคเมอินั้นกลับมาแต่มันอาจจะดีกว่านี้นะถ้าโคเมอิไม่ได้รับอาการบาดเจ็บส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ได้มาบ่นครับว่าประตูของชนาธิปมันช่างน่าเสียใจมันเป็นการล้ำหน้าจริงๆเหรอ ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าในจังหวะที่ประตูของชนาธิปได้รับการปฏิเสธคุณรู้ไหมว่าลูกนั้นเขายืนอยู่ในลายนี่มันอะไรกันเช่นเดียวกับท่านต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่าประตูของชนาธิปถูกตัดสินว่าเป็นล้ำหน้าแต่มันเป็นความเข้าใจผิดเขานั้นอยู่ในลายถ้าคุณได้ดูภาพช้าในวิดีโอส่วนท่านต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองต่อผลงานของซัปโปโรในตอนนี้ว่ามันยังคงแค่3เกมผมจะตัดสินฟอร์มของเราในเกมที่เจอกับคาชิม่าแอนเลอร์ส่วนท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่าซัปโปโรแข็งแกร่งมากเลยในตอนนี้ผมอยากให้พวกคุณทำงานหนักในเกมที่พบกับคาชิม่าพวกเขาชนะเราในบ้านได้ในเกมนัดล่าสุดที่ได้เจอกันดังนั้นผมต้องการให้พวกคุณเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แซวครับว่าแต่คุณจะถูกเอาตัวไปอยู่ที่อูระวะได้นะถ้าคุณทำงานหนักกันจนเกินไป ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าถึงแม้ว่ามันจะยากมากที่จะไปคว้าชัยชนะที่คาชิมะได้แต่ผมคิดว่าถ้าเราสามารถเอาชนะคาชิมะมันก็จะสามารถทำให้เราได้มีโมเมนตัมที่จะพาเราไปได้ไกลและต่อสู้คว้าอันดับที่3ในปีนี้ได้ ส่วนท่านต่อมาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้มากล่าวว่าผมคิดว่าสกอร์มันจะต้องเป็น6-2 ประตูของชนามันล้ำหน้าจริงๆเหรอผมจะต้องกลับบ้านไปดูวิดีโออีกครั้งส่วนท่านถัดมานี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่แม่นยำหรือเปล่านะครับแต่เขาได้มากล่าวว่าเราได้5ประตูในเกมนี้จากการยิงเข้ากรอบ5ครั้งส่วนท่านต่อมานี่ได้มากล่าวถึงจังหวะที่แอนเดอร์สันโลเปสประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยในเกมนี้หลังจากที่ฉลองการยิงประตูได้โดยได้มากล่าวว่าตอนโลเปสร่วงลงไปฉันคิดว่าชนาน่าจะเป็นห่วงมากเพราะเขาเข้าไปดูอย่างรวดเร็วเขาเป็นบุคคลที่เยี่ยมส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าเขากระโดดไปแบบนั้นแล้วไม่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไรช่างโชคดีแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งในปีนี้ผมหวังว่าเราจะสามารถคว้าตั๋วไปเล่นใน ACL แล้วก็คว้าแชมป์ได้ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึง3ตัวรุกของทีมซัปโปโรในยุคนี้ว่าซูซูกิ มูซาชิ ชนาธิป สรงกระสินธ์ แล้วก็แอนเดอร์สันโลเปสนั้นน่ากลัวมากที่จะไปสู้ด้วย ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าแอนเดอร์สันโลเปสยิงดีมากลูคัสก็มีการ cross บอลที่ดีอาราโนะก็มีการวิ่งที่ยอดเยี่ยมชนาก็มีการเปลี่ยนข้ามฟากที่มีประสิทธิภาพอย่างมากส่วนมูซาชิเองก็น่าทึ่งเอามากๆส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าโลเปสและมูซาชินั้นน่าทึ่งส่วนลูคัสก็มีการเชื่อมเกมที่ดีมากมันเป็นเกมรุกที่เข้มแข็งของทีมซัปโปโรที่มีชนาอยู่ตรงกลางและก็ลูคัสอยู่ทางด้านขวาส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่ามูซาชิและโลเปสมีส่วนร่วมกับเกมรุกของซัปโปโรอย่างมากฟุตบอลของซัปโปโรในปีนี้ได้แสดงตัวตนของโค้ชมิชาซึ่งท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่าและมันก็จะเป็นแนวรุกที่น่ากลัวเมื่อมีชนาธิปเข้าไปร่วมด้วยแต่ว่าแฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาที่ไม่น่าจะเป็นแฟนซัปโปโรก็ได้มากล่าวว่าแต่มันดูเหมือนว่าพลังในแนวรุกของทีมซัปโปโรนั้นมันยังไม่ใกล้เคียงกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เลยส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผมดูเกมนี้อยู่ในสนามและคอนซาโดเล่ก็ทำได้ถึง5ประตูในเกมเจลีก1ผมเดาว่าถ้าคุณยังเล่นกันได้แบบนี้ต่อไปคุณก็จะเป็นที่นิยมกันยิ่งขึ้นไปอีกในเกมหน้ากับแอลเลอร์มันจะเป็นเกมที่สำคัญ ส่วนท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามไว้แบบลอยๆว่าพวกคุณแข็งแกร่งกว่าโกเบแล้วใช่ไหม ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าผมคิดว่ามันโอเคนะที่จะเปลี่ยนทีมเล่นใน ACL จากฮิโรชิมามาเป็นซัปโปโรในตอนนี้ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ได้มองว่าคอนซาโดเลแข็งแกร่งมากส่วนเอสเพาก็อ่อนแอมากมันไม่ต้องสงสัยเลยถ้าพวกเขาจะต้องตกชั้นไปในปีนี้ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่ามันมีบทความข่าวมากมายที่เขียนถึงการทำ4ประตูของแอนเดอร์สันโลเปสแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่ามิยาซาวะก็สามารถทำได้ดีเช่นกันนะเขาน่าทึ่งจริงๆในการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เกมรุกส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าลูกจุดโทษของแอนเดอร์สันโลเปสมันเป็นสิ่งที่ไว้วางใจได้ผมเคยคิดนะว่ามันน่าเจ็บปวดที่ตัวยิงจุดโทษที่มีความสำเร็จ 100% อย่างเคนโทกุระได้หายไปแต่ว่ามันโอเคแล้วในตอนนี้เพราะว่าเรามีแอนเดอร์สันโลเปส ซึ่งท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในตรงนี้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่เข้ามาทดแทนเคนโทกุระ ส่วนท่านต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่าผมคิดว่าผลจากการได้ลูกจุดโทษมานำไปสู่โมเมนตัมที่ทำให้โลเปสทำได้ถึง4ประตูแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าโลเปสควรที่จะตอบแทนคืนให้กับมูซาชิบ้างเมื่อเราได้ลูกจุดโทษในครั้งหน้าส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวถึงผลงานของซัปโปโรในเกมนี้ว่ามันดีกว่าเกมที่แล้วกับอุระวะซะอีกเราทำได้มากถึง5ประตูเลยในครั้งนี้กับชิมิสึ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองว่าผมคิดว่ามูซาชิเนี่ยน่าจะถูกเรียกไปติดทีมชาติญี่ปุ่นนะ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้มากล่าวว่ามันน่าผิดหวังกับการล้ำหน้าของชนาธิปแต่ว่าลูกยิงของเขามันช่างยอดเยี่ยมส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมการเล่นของชนาธิปว่าชนาธิปเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะโดนผู้เล่นเข้ามาล้อมรอบตัวเขา เขาก็ยังสามารถที่จะผ่านบอลออกไปได้มาที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายที่เขาได้มาคอมเมนต์ว่าผมรู้ดีว่าชนาธิปนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนผมรู้สึกว่าผมได้เห็นความแตกต่างของคอนซาโดเล่ ซัปโปโรในฤดูกาลนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นหลังเกมระหว่างซัปโปโรกับชิมิสึที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้โดยโปรแกรมนัดต่อไปของซัปโปโรในสัปดาห์หน้าก็คือการเปิดบ้านพบกับวีวาเรนนางาซากิในเกม J-League ครับในวันพุธนี้ก่อนที่จะได้เล่นในบ้านอีกครั้งในเกม J-League นัดสำคัญที่พวกเขาจะต้องต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เอเชียอย่างคาชิม่าแอนเลอร์ในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมนี้ยังไงก็รอติดตามชมและเชียร์นักเตะไทยของเรากันด้วยครับแต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ